สวัสดีครับศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ และสวัสดี ผู้ชมช่อง Som A 2 M ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวการจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นนะครับ เมื่อช่วงเช้า หลวงตาบุญชื่นก็ได้ ออกบิณฑบาต กับญาติโยมชาวบ้าน ใกล้เรือนเคียงและที่มาจากถิ่นไกลๆก็มีนะครับ ที่วัดนิคมดงบัง ในตำบล กุดบง อำเภอโพนพิสัยนะครับ ยังไม่เข้าตัวเมืองนะครับ เมื่อคืนนี้จำวัดที่ บ้านนิคมดงบังครับ ก็มีประชาชน มาทำบุญตักบาตรกันแน่นขนาดเหมือนเดิมครับ เหมือนทุกๆที่ที่ผ่านมานะครับ มารอกันตั้งแต่ยังไม่สว่างตั้งแต่เช้ามืด การธุดงค์ครั้งนี้หลวงตาจะบิณฑบาตเช้า สว่างนิดนึงครับไม่เหมือน ครั้งที่แล้วที่ผ่านมาจะบิณฑบาตช่วง ตีห้ายังมืดอยู่ หลังจากทำบุญ ใส่บาตรทำบุญเสร็จแล้ว หลวงตาบุญชื่นก็ได้ออกจาริกธุดงค์นะครับ บนเส้นทาง ตำบลกุดบงอำเภอโพนพิสัยนะครับ มุ่งหน้าเข้าไปในตัวเมืองอำเภอนะครับ จะใช้เส้นเส้นทางด้านผ่านผ่านตัวอำเภอนะ จากตำบลกุดบงไป อำเภอตัวอำเภอก็ประมาณแปดกิโลเมตรนะครับ ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นก็ได้เดินมา สองกิโลฝ่าแล้วเหลืออีกประมาณหกกิโลก็จะเข้าไป ผ่านเข้าไปในตัวเมืองนะครับ ตัวเมืองอำเภอนะครับยังไม่เข้าไปในตัวเมืองหนองคายนะครับ ซึ่งจุดมุ่งหมายวันนี้ก็จะ ดูกันว่าจะ เข้าไปในเขตอำเภอ เมือง หรือเปล่านะครับ ตลอดเส้นทางผู้คนเยอะก็ต้องดูหลวงตาไม่ได้เร่งรีบนะ หลวงตาท่านจะเมตตากับผู้ที่มา กราบไหว้ ก็จะไปเรื่อยๆครับหลวงตาท่านจะไม่รีบร้อน ค่ำที่ไหนก็จะ จำวัดที่นั่นนะครับไม่ได้เจาะจงนะครับ จะเห็นว่าประชาชน ออกมา ตลอดเส้นทางดูครับ นำลูกเล็กเด็ก เล็กๆมา ปลูกฝังกับพุทธศาสนามากราบไหว้หลวงตาบุญชื่น ดูครับ ตลอดเส้นทาง เราก็มาชมกันไปเรื่อยครับวันต่อวันนะครับเพราะว่าหลวงตาท่าน วันหนึ่งก็จะเดินได้ประมาณ ไม่รีบไม่รีบมากก็ประมาณยี่สิบโลยี่สิบโล ต้องดูผู้คนด้วยถ้าผู้คนมารอเยอะก็จะเดินได้น้อย หลวงตาท่านไม่ได้กำหนด ไปเรื่อยๆ ดูครับ ตลอดทุกที่ของการเดินทางประชาชน รอเยอะมากครับตลอดเส้นทางครับผ่านหมู่บ้านหมู่บ้านห่างๆก็จะน้อยนิดถ้าเข้าไปหมู่บ้านใหญ่ๆหรือผ่านไปในตลาดผ่านในตัวเมืองตัวอำเภออย่างเงี้ยคนก็จะเยอะหน่อย ดูการเดินของหลวงตาครับ พื้นที่ในเขตภาคอีสานนี่ กว้างนะหลวงตาท่าน คงเดินเลาะหลายจังหวัด น่าจะเดิน ไปหนองคายแล้วต่อไปก็น่าจะ น่าจะเข้าอุดรนะ เข้าอุดรก็เราดูต่อไปครับว่าท่านจะไปทางไหนครับ เพราะการธุดงค์ครั้งนี้ท่านไม่ได้ กำหนดเส้นทางแน่นอน แล้วแต่ท่านครับ ประชาชนเยอะตลอด เป็นวันหยุดด้วยวันนี้วันหยุดก็คนจะเยอะ ประชาชนที่อยู่ห่างๆเส้นทางก็จะขับรถกันมาจอดรอตามเส้นทางนะครับตอนนี้เข้ามา สู่บริเวณโรงพยาบาลโพนพิสัยนะครับ ด้านหน้าโรงพยาบาล และหลวงตาจะเอ่อเข้าไปแวะพัก เข้าห้องน้ำทีมงานเข้าห้องน้ำที่ โรงพยาบาลนี้ครับแล้วก็ หลวงตาท่าน มี จุดประสงค์นำน้ำ ไปถวาย ไปบริจาคนะครับไปบริจาคน้ำจากที่ท่านได้รับการถวายมาก็บริจาคให้โรงพยาบาลนี้ ทราบข่าวว่าสองคันรถ น้ำเยอะครับน้ำเยอะท่านก็จะบริจาคอย่างเงี้ย บุคลากรการแพทย์ก็ตื่นตัว ทั้งแพทย์พยาบาลไปรอกราบไหว้หลวงตากัน นี่นะครับ หลังจากเสร็จแวะเข้าห้องน้ำทีมงานเข้าห้องน้ำกันแล้วหลวงตาก็ท่านก็ออกจาริกธุดงค์ดูท่านเมตตาต่อเด็กนะครับดูนะครับ เด็กผู้ปกครองนำนมมาถวาย หลวงตาท่าน รับถวายแล้วก็ ให้ทานเป็น ให้ทานแก่เด็กไปครับ เพื่อเป็นของบำรุง แก่เด็ก ท่านเมตตานะครับท่านเมตตามากมีเมตตา เด็กชราคนชรา ผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยท่านจะนำนมที่ได้จากการถวายเนี่ยท่านก็บริจาคเป็นทาน ซึ่ง เราจะเห็นหลายๆที่ผ่านมาหลวงตาจะทำแบบนี้ หลังจากออกจากโรงพยาบาลมาก็ดูครับ ประชาชน รอกราบไหว้ตลอดเส้นทางเยอะมากเลยนะครับ ซึ่ง วันนี้ ต้องมาดูกันอีกทีนะครับว่าจะเข้าเขตอำเภอเมือง ในตำบล ตำบลแรก ตำบลบ้านเดื่อ ในอำเภอเมืองนะครับจะถึงหรือเปล่านะครับ อำเภอเมือง หนองคายนะครับ ดูครับท่านก็ไม่รีบร้อนครับท่านจะเดิน เคาะทุกคนนะครับเคาะ เคาะศีรษะแล้วก็เคาะน้ำเคาะเคาะของสิ่งที่นำมาถวายดูท่านเคาะ วันหนึ่งต้องใช้ข้อมือในการเคาะในวันหนึ่งเท่าไหร่ <laughs> คำนวณดูครับ ซึ่งหลวงตาท่านมีความอดทนความเพียร ในการเดินก็ ยากแสนลำบากเพราะเท้าท่านก็เหยียบพื้นร้อนๆมือก็มือท่านก็จะต้องทำการเคาะศีรษะ เคาะของที่ประชาชนนำมาถวาย ตอนนี้ก็มา ผ่านโรงเรียนมัธยมชุมพลนะครับ ท่านก็แวะพักเข้าไป โรงเรียนชุมพลพิสัยนะครับท่านแวะพักเข้าไปทาน ฉันยาตามกำหนดเวลานะครับฉันยายาประจำตัวที่ท่านโรคประจำตัวที่ท่านมีนะครับท่านต้องฉันประจำ หลังจากนั้นก็ออกมา ผ่านมาตรง อำเภอ โพนพิสัยแล้วนะครับตอนนี้ถึงตัวอำเภอโพนพิสัยแล้ว ทางเลี่ยงทางด้านนอกนะครับประชาชนรอแน่นขนาดเลยดูครับ ประชาชนเยอะมากครับ ท่านก็จะเมตตาทุกๆคนนะครับ คนที่ขึ้นมาเข้ามาเข้าแถวท่านจะเคาะให้หมดอ่ะเคาะศีรษะเคาะของที่นำมาถวาย ดูครับประชาชนแน่นขนาดเลยครับ เยอะมากเลยครับ ประชาชนตื่นตัวเพราะวันนี้วันนี้เป็นวันหยุดด้วยประชาชนก็ขับรถมาจากไกลๆบางบางท่านนะครับ เห็นว่า มารอกันตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ว่าหลวงตาวันนี้หลวงตาจะมาถึงอำเภอโพนพิสัยแน่นอน แล้วก็ผ่านทาง ประชาชนก็คาดการณ์กันนะว่าจะผ่านเส้นนี้ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยครับผู้คนหนุ่มสาว ดูครับ คนมีอายุคนหนุ่มคนสาวคนเด็กที่มากับครอบครัว ได้ชมแล้วเป็นเรื่องที่ น่ายินดีมากเลยครับดูครับ มากันเป็นครอบครัวนะ มากันตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่เมื่อคืนก็มีที่มาจากไกลๆนะครับ ถ้าบ้านอยู่ใกล้ๆนี่ก็จะมากันช่วงมารอตั้งแต่เช้า ขับรถมอเตอร์ไซค์ขับรถส่วนตัวมามารถเมล์ เยอะครับ ผู้คนเลื่อมใสท่าน แน่นขนาดไปหมด ซึ่งเราเห็น ประชาชนเยอะตลอดเส้นทางอย่างนี้เราก็คาดกันครับว่าเย็นนี้จะถึง ตำบลบ้านเดื่อในอำเภอเมืองหรือเปล่านะครับ บ้านเดื่อ ก็เย็นๆมาชมกันอีกทีนะครับว่าหลวงตาจะจำวัดที่ไหน ขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับที่ติดตามรับชม